สวัสดีครับผมสบายดีพี่น้องวันนี้ก็ยังตำมักฮุงตำตีนไก่อะไรพี่น้องเอ้ยเออตำเล็บมือนางพี่น้อง ปาโถโถ เด้อพี่น้องมาพบมาพ้อกับช่องบ่าวเสริฐ Channel อีกแล้วพี่น้องเอ้ย นี่นี่นี่พี่น้อง
ค่อยลืมถ่าย
ลืมกด
จบ
สมองมัน
เอาไหมเอาไหม
สิแหละ สิแหละ
อื้อหือลืมไหม
จบ
ไอ้สาดมือยังนิ่งๆเลยโอ้โห
น้อยโคกน้อย
หมดแล้ว คกมันหน่อยบ่
เอาแบบใส่หม้อเลยวะ
คกมันหน่อย
อือหือ วันนี้ก็มา มาเล่นบ้านเอ้ยคนเฮ็ดงานนำกัน เลยมากินส้มตำกันนี่วะนะ อื้อหือ
อันนี้เขาเรียกว่าอาหารเรียกน้ำย่อย
ว่า
เป็นยังไง
แซ่บเดี๋ยวหมูกระทะที่ตามมาไปนะพี่น้องมา
อือหือ
โอ้ยหล่นผ่านหล่นผ่าน มันกระโดด ไป
ไปพี่น้องมากินน้ำกัน กินข้างนอกคุณ ว่า
อาจารย์นะมาแม่
มาเด้อ
ไปเดินดูสิล่ะ
มา มากินนี่แหละไม่ต้อง
ยายกบ
กินอยู่นี่แหละ
กินด้วย กินนี่แหละ กินนี่แหละแค่ยกคน
กินแล้วแล้วกลับเลยบ่
เออ
งานกลับเลย
มาไหมมานั่งไหม
ว่าใช้แว่นตาเลยตา
เอาเดี๋ยวนั่งกันนั่ง เป็นอย่าง
ตามันลาย
เอาเอาหมอมาก่อนเอาหมอมาก่อนเอาหมอมาก่อน
ตาตีตาลาย
เก็บก่อนจะได้มีพื้นที่
ตามัน จะบอกว่ามันตำใส่อันนั้นใส่หมอ
เออ
ใส่อยู่
นี่พี่น้องสาวๆพี่น้อง โอ้โหสาวๆคนกิน ตำแล้วก็กินเลย มาชิมไหม
หมูกูก็มี
ชิมให้ไอเบิ่งดู
มาชิมหมดแล้ว
อ่ะ อ่ะสวัสดีก่อน
บอบอจะชิม
สวัสดีก่อนสวัสดีช่องไอก่อน <laughs> สวัสดี เอฟ ซี ไอก่อนเร็ว
ชอบบังคับคนอื่น
ให้เขาชิมไปยัง จบยันเจ้า
เออคนอื่นเขาจะกินแล้วจบให้เจ้า
จบยันเจ้า
เอากินถ่ายก็กิน
ว่าแล้ว
คอยบ่กินคอยบ่ถ่ายแบบเดียวเออ
เออมาแม่มาแม่
บ่กินน้ำเด้อ
เออมากินกันนั่งเบิ่งกัน
เอาเอา
มานะเราจะเห็น
นั่งบนกันกันนั่ง
เออนั่งเบิ่งกันโลดนั่งเบิ่ง มากินกันนั่งเบิ่งนี่แหละ
กินได้จ้ะ
กินบ่เวลากินบ่
เราเผ็ดแต่ว่า เจ้าคือบ่วะ
เดี๋ยวไม่กินน้ำปลายี่ห้อนี้
ฮะน้ำปลายี่ห้อ เอาบักฮอ
ไม่ยาแล้วไป
บ่ฮู้เดี๋ยวมาว่าสั่นไปเอารถ จักไปเอารถเอาเรือเอาลานบ่ บ่ฮู้คือกัน
ให้เราคนเก็บมาเลย
อื้อหือ
เอาผักกรอบบ่
น่ากินจัง
โอเค
สุกบ่
ถูก
มาชุบดิบ ดิบบ่จวน
ไปกินเถอะมันดิ ทุ
ตายละกูคือสิกะ
ทุ มันมันไม่กระดูกอ่ะ
ไม่เหอะ
อืม
ของแท้
เดี๋ยวก่อนกินก่อน เล่มก็ได้ไปยังดอก ยังได้ แอมบ่ น้าสาว แซ่บบ่
เผ็ดมันจะแบบ
จุ่มกันมาก่อน
เอากินเป็นตาแซ่บนะเม ฮะกินเป็นตาแซ่บเลย <laughs> ลงใช้บ่ไหวกันเพชร
อายกล้องอายกล้องเออ จืดบ่เจ้าอ่ะ
เออมันจางมันจางจังหน่อย
ปลาแดก
บอกให้ใส่สองอัน
ใช่สองอย่างอย่างละสี่บวง
เครื่องอันนั้นนะเครื่องปรุงมันยังมาเขา
เอาปลาแดกใส่ด้วย ปลาแดกด้วยบ่
นี่ บุญหัวพี่อายมั้ง
ให้ปลาแดกขวดอ่ะ
อืมอืม
ปลาแดกขวดอ่ะ เอาให้เยอะ แล้วมา มีความจืด ขอด่วน
คนคนคน คน
น้ำมาจะใช้ว่าลงหลวง
น้ำมาจาก ตีน น้ำมาจากตีน
เฮาเพื่อราชิมาเฮาเมื่อนี้วะ
อืม
เออวางก่อน
แซ่บแล้วนะ
กินน้ำ
กินเป็นตาแซ่บแท้
เผ็ด
โอ้ เงียบกันอยู่ มีแต่พวกยานกล้อง
แบบ
อืม
ยานกล่องแต่ว่าได้คลิปย้อนเฮาได้ กล้องกับของเองอ่ะบ่เคย บ่เคย
หาหนักกินเลย มันเป็นยัง
เปิด เพชร
มันเผ็ด
พุ่นพี่น้องข้างหลังบ้านข้างหลังบ้านก็งามงามพี่น้องเอ้ยวิว วิวมัน
ก็ในขวดนั่นแหละมึงคิดว่าน้ำห้อน
คือบ่กินข้างนอกกันพุ่นน่ะข้างนอก
นั่นน่ะขวดข้างบนนั่นก็แมนยิ้มมา
วิวงามเลยมั้ย
อีกขวดนึงลิ้มลิ้มเออ
เดี๋ยวพี่น้องไปเบิ่งหลังบ้านกัน
น้ำตู้เย็นมันถามว่าน้ำเย็นไหมวะ มึงก็ซื้อมา อยากที่ อยากกะที่
วิวงามดี
เจ้าอะไรเรื่องทางนี้เย็น
ความความกินน้ำในโรงงานกับน้ำซื้อมันบ่คือกัน น้ำในโรงงานมันจะมีกลิ่นนิดนึง
กินข้าวดิ
อืม
เอากินทำไมผักเราอยากกินผัก
ร้านไหน
อืม
ร้านไหนพัก
ร้าน
ลุงฝน
แหมจะเบิ่งยอนแน่
อ๋อโอเคกินน้ำเบอร์นั้นมื้อนี้ก็สิกินกันอยากแล้วเด้อ สำนี้เด้อพี่น้องเอ้ย ลืมกดไลค์กดแชร์ช่องบ่าวเสริฐนำเด้อพี่น้อง ถูกใจก็กดไลค์
มา
ถ้ามักก็แชร์ไปนำพี่น้อง
โอเคไปต่อไป